มีหน่วยงานอีหยังช่วยเด็กน้อยบ่ค่ะเด็กน้อยตั้ง4คนค่ะ เดินทางมาตั้งแต่ทางลำทะเมนชัยนะคะ อันเป็นจังใดคือได้พากันมาค่ะ เป็นจังใดคือได้พากันมาค่ะ
โอ้ยพ่อบ้านเขาเกี่ยวไหมเขาก็เลยไล่หนีก็เลยว่าเอาที่กับที่พ่อที่แม่กู
โอ
มึงสิ้ไล่กูหนีไปโลดมึงก็ต้องคอยลูกมึงดอกลูกกับลูกน้องกันนั่นล่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
หลานกับหลานเจ้าของนั่นล่ะว่าท่านเจ้าของอยากได้ไหม
อืม โอ้
มึงไปตอนนี้ตื่นเช้ามากูจะเอาเมียน้อยเข้าบ้าน อ๋อถ้าอย่างนั้นก็ไม่ได้หนีเราก็บอกมึงไปเลยมึงอย่ามาอยู่กับกู ไปซะก็เลยว่าเอาก็รอยุกลูกก่อน ให้ลูกกลับมาก่อนแล้วค่อยจะได้ไปแต่เขาก็ไม่ยอม ก็ลงไม้ลงมือกันอยู่แต่ว่าเห็นเด็กๆไงกลัวเด็กๆจ้า
มีการทำร้ายด้วย อยู่กับสามีมากี่ปีแล้ว
โอ้ย40 กว่าปีแล้วมั้ง40 กว่าปีแล้วแหละ
แล้วก็พาหลานน้อยเดินมาเหรอเนี่ย
จ้ะก็เขาสงสารเขาก็มาส่งถึงตรงนั้นเนี่ยฉันก็พาหลานมาเรื่อย พอดีมาเจอบอกว่าจะเป็นวันที่ป้อมตำรวจเขาบอกว่าโอ้ยอย่าไปเลยเข้าวัดดีกว่าเขาก็แนะนำมาอยู่วัด ฉันก็ไม่อยากหนีจากบ้านหรอก คือเขาเห็นเขาบอกว่าพ่ออย่าทำแม่อย่าทำแม่เขาเรียกแม่ไงเรียกแม่เรียกพ่อไงเรียกตายายน่ะ พ่ออย่าทำแม่อย่าทำแม่แต่เขาก็ ทำอยู่นั่นแหละ
คือตี
จ้ะฉันว่า ถ้ากูทำเขาคืน แต่ฉันต้องเอาให้ตายไงฉันก็ว่าถ้าเขาตายหลานจะอยู่กับใครที่ว่าเห็นก็คือเห็นแต่เพราะว่าเห็นเขาบอกรอบครั้งที่สองเขาบอกว่ามาหย่ากัน เขาหลอกฉันลงไปทีแรกฉันก็มาอยู่กับลูกสาวคนโตนี่แหละ ลูกสาวก็ไปส่งเมื่อมาหย่ากันกูจะเอาใหม่ฉันก็ว่าจะเอากับใคร แม่ไม้แถวนั่นแหละ ก็เห็นเขาเห็นเขาอยู่เขาก็ไปมาไปมาอยู่เลยแต่ว่าเขาไม่เข้าบ้านไงเพราะว่าเขาเห็นฉันอยู่หน้าบ้าน อยู่ที่ไหน4 คน
มีอายุเท่าไหร่มาก
ก็คนโตนี่6 ขวบแล้ว คนเล็กนั่นก็4 ขวบกว่าแล้วคนต่อมาก็3 ขวบกว่า คนสุดท้ายน่ะคือ ขวบครึ่ง ขวบ 6 เดือน
พาเดินตากแดดกันมาล่ะ
จ้า
แล้วบอกหลานว่าไงตอนที่ออกจากบ้าน
ก็บอกว่า ยายจะพาไปอยู่บ้านป้า เขาก็มาไง
หลานได้ถามไหมทำไมถึงพาไปอยู่บ้านป้า
เขารู้เพราะพ่อเขาเห็นตากับยายทะเลาะกันไง
อ๋อเห็นตาทำร้ายยาย
ก็นั่นแหละก็ถึงว่าเขาเพราะว่าเขาโตขึ้นเขากลัวเขาจะไปทำ ไม่ดีไง ก็นั่นแหละก็คิดอย่างนี้แหละถึงพาหลานมาไง
คือไม่อยากให้หลานเห็นสภาพ
จ้า
สงสารหลานไหมตอนนี้พาหลานด้วยตากแดด
อุ้ย สุดๆแต่ว่าในใจเนี่ย มีแต่น้ำตา